รางวัลต่อไปนะคะ Young and Smart Vote สาขานายแบบยอดนิยมได้แก่ แม่ของเขาหล่อจริงๆน้องพอสลันศิริรัตน์ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ เขาหน้าตาดีจริงๆค่ะ นั่งไปสักนิดหนึ่งนะคะ
ไม่ต่ำไม่ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณหนังสือสุดสัปดาห์นะครับ ที่ มีรางวัลดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานพอสนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะ มาถึงอีกหนึ่งรางวัลนะคะ